เพื่อนนี่นะเพื่อนตายเห็นปะ
ตาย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 เอาศพไปเอาศพไป
ดูเพื่อนด้วย
ตายอีกตายอีกดึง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 ไปเลย ตายกระจอกไอ้เหี้ย ตายเหี้ยตายสองตายสอง
กลางหน่อยเพื่อนกลางหน่อยเพื่อนดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
โง่กระจอก อะไรมึงไอ้ขี้แก่อย่างโง่เลย โวยกระจอกไอ้เหี้ย อีโง่ ยัดยัดไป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 โง่โง่โง่ไม่เป็นตาย กระจอกไอ้เหี้ย โง่ โง่ โง่โง่หมดวงนี้ ดงกุลั่นดงกุลั่นวงนี้ดงกุลั่นควยมีดไม่ออกเลย โง่ไอ้ควายเหี้ยเสียเนินมึงเอ๋อปะเนี่ยควายโง่ไอ้สัตว์มึงไปเลยมึงไปตามเลย
กูยังไม่ตายควายโง่
เนี่ยมึงตายแล้วเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยไอ้เอ๋อมึงเป็นไหมเนี่ย ควายอ่ะอยู่นี่ไงไอ้น้อง
โอ้เสียงยังแตก
ควายอ่ะไอ้สัตว์มาดิ ควายอ่ะควายอ่ะ ควายอะไร โอ้ปิดเป็นไหมเนี่ยควายอย่างโง่เลย ควายอะไรบ้าเปล่า
¿Y qué fue?
ตายควายอ่ะออกปะล่ะออกปะล่ะมึงออกปะล่ะเฮีย
เป็นอะไรบ้า
No hiciste nada.
บ้าหรือเปล่า
Con tanta chapa, va a hacerle
เก่งบ้าดิโง่ไอ้ควาย
Doggy style.
กูวิ่งอย่างนี้ไอ้เหี้ยหลังอ่อนจัดเลย คุยแก่เหี้ย คุย คุยไอ้ท้องอ่อนดิมึง
La tipa se trancó, parece que le falta aceite ese motor. ¿Y qué fue? No hiciste nada.
Con tanta chapa pa' hacerle.
เซอร์ไพรส์
¿Y qué fue?
พี่ซ้ำพี่ซ้ำรถ
No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle. Ranking, can, can.
พี่ตามเจนพี่บูเลย คุยอะไรมึงอ่ะไอ้เหี้ยเสียเนินให้กูดิเหี้ยเสียเซลล์ดิมึงไอ้สัตว์
พี่เลิฟเอาขึ้นรถพี่ไม่ได้นะคะไม่รู้
เจ๊ไหวไหมเนี่ยเจ๊
Mira tú.
เจ๊ไหวไหมเนี่ยโอ้ย ไว้ก่อนเลยดึงศพบนรถเนี่ยไว้ก่อนเลย
Una movie de TNT. Y el loco happy, pensando que tú eres la C. En Ford te pusiste en taqui. Al final te volviste nothing. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle.
คุยขี้หลังเนี่ยโหดปะล่ะ
¿Y qué fue? No hiciste nada.